ซื้อทุเรียนจ้า
ส่ำนี้ล่ะก็ส่ำนั้นเราก็อยากส่ำนี้
ก่อนไปซื้อทุเรียน
เนื้อสวยมาก
ลูกนี้900นะจ๊ะ
แกะไหมลูก
<laughs> จ้า
โลจะบาทจ้ะนี่
190ภูเขาไฟพี่
ทุเรียน มาเด้อพี่น้อง เทศกาลทุเรียนจ้า
นี่มันสุกบ่ค่ะ
แม่เก่งเนาะทำ YouTube สุกมีพี่แล้วหนูดูให้ แกะแพ็คเลยไหมคะ
เห็นไหมน่ากินน่ากิน
เนี่ยตัวกินบ่วะ
ยายเอาเงาะไป2ถุง ก่อนไปกินให้จุๆไปเลย
บอกเลยใช่ไหม
บอกเลยลองชั่งวันนี้900เท่าไหร่นะ อันนี้ได้พี่จ๋า ลองดูเนื้อไหม
923 บาท
920
920 บาท
สิไปแล้วบ่
จ้า ไปมื้ออื่น มื้ออื่นเช้า ได้กินอัดไว้ก่อน <laughs> บ่มีก็ยาก
ญี่ปุ่นบ่มี
ไปเจอก็ได้กิน ไม่เจอก็ไม่ได้กิน <laughs>
ไม่ได้แล้วนะพี่
อันนี้มังคุดเนาะ
เนื้อกรอบสวยเลยเนี่ยเอา
มาซื้อทุเรียนติ มันตัวน้อยใหญ่ๆเนี่ย
456 บาท แกะนะคะ แกะหรือขีดไป
เพิ่นอยากได้ลูกนี้บ่ <laughs> เพิ่งเสียดายบ่เอาลูกนั่นแล้ว
เนี่ย
เพราะว่ามันสิเปียกบางก็อันนั้นเด้
อันนี้เปียกบาง
เออ เออเพราะว่ามันตาเปียก
มึงเอาอีกบ่ซั่น
อุ้ย
ลูกละพัน
ก็ว่าตัวสิถือไปไว้
2,000
ลูกละพันใส่แต่ว่านี่เอา
ฮะ
เปลี่ยนลูกได้บ่บอก
ลูกนี่งามเอาจับลูก จับ
แต่อันนี้
ลูกนี้
400
ลูกละพันเนี่ยลูกใหญ่
ไซส์จัมโบ้
ว่าจะเอาแบบนั้นไป
ๆไซส์จัมโบ้อุ้ยเอาอีกปะเอาอีกโลด
เนี่ย
เออ เอาไปแล้ว
เจ้าสิให้ไปสั่ง
เอาไปแล้วสั่งเอาอีกลูก2ลูกใหญ่ๆกินให้จุใจไปเลย
หรือว่าจะเอาตัวนี้
มาเด้อพี่น้องบักทุเรียนอยู่หน้ามันจาจ้าอยู่ข้างแพทย์อัน หมอเหลือง
1,143 บาท
ฮะ
1,014 บาท แต่เอาเดี๋ยว
นี่ไงเอาลูก
พัน เราเอาลูกใหญ่2ลูกนู่น ลูกละพันเลย
1,043 บาท
ลูกละพัน มังคุด
เรื่องไหมของ แม่แกทำ
มังคุด
YouTube ป่ะน่ะพี่
ฮะ
แม่แกลง YouTube ป่ะน่ะ
<laughs>
น่ะแกขอถ่ายได้ไหมแต่ไม่ได้ถ่ายหน้ารอบอก
แต่ลูกสวยๆเนาะ เทศกาลทุเรียนต้องกินทุเรียน อยู่ต่างประเทศหากินยากเด้อพี่น้อง มีแต่ลูกสวยๆเห็นไหม
หนูมองไม่เห็นภูเลยเนี่ยพี่
อยู่มันโป๊ะ
ลูกมันกลมอะ เอาพี่ปาดให้ของแป๊บเดียว
อะไรอ่ะ ก็ข่าวหรอกนั่งเฝ้านั่งอยากรถนั่นรถข้างมัน
ปาดให้ของแป๊บก่อน
โอ้ใส่ตัวหน้า
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ว่าไม่รถผู้ใดที่หรอก
มันเท่าไหร่นะ
ดีเนาะไม่หน่อยใจละ
อันนี้แม่จ๋าด้วยไหม แม่เอาไปเป็นลูกหรือว่าแกะเนี่ย
แกะเลย
แกะเลยเนาะ
ป้า
1,140
ไม่กินเยอะร้อยแน่ไม่เงิน
<laughs> เราเอาลูกใหญ่สองลูก กินตอนเย็นตอนเช้าก็ออกไปแอร์พอร์ตนะ ไปแล้วเด้อ เจอกัน เนี่ยเหลืองอารามพระรามเก้า
ไปคุณหลอกเพิ่นแก้เราเหมือนย่างไป
ใช่ ใช่
นั่นน่ะเพิ่นแก้เราย่างไป
แกอยู่ขว
เออนะ
อู้ดูสิยายเอาลูกใหญ่ๆเนี่ย บักงอกก็งามเนาะ
แล้วสวยสุกพอดี
3 โลร้อย
เรื่องมากเลยเด้อ
ยายเอาสองถุง ยายเอา200
ใจจริงๆนู่นอยากเนี่ย
สวยลูกเนี้ยสวยเห็นไหมลูกใหญ่ๆน่ะสวย ลูกนี้1,017 บาทเนาะ
460 พี่
เห็นไหมลูกสวย
เพราะกองโคตรเลยค่ะแม่เห็นนึกไปแกะ
ได้
ที่เขาปวดเขา
ไปแกะที่บ้านนะอย่าไปแกะบน
มังคุดมังคุด มื้อนี้อยู่ร้านบักทุเรียนเด้อพี่น้อง <laughs> กินทุเรียนก่อนไปขึ้นเครื่องเฮา มีอันหมู่พ่อใหญ่เฟียโน่แหมเลามักมังคุด
เนี่ย เอาเลย
ซื้อไปฝากเลาบ่วะ
ซื้อไปที่ละโลนึง
โลเท่าไรจ้า
60 บาทแม่ชิมได้นะแกะชิมได้เลย
ชิมไหมชิมโลด
ชิม
<laughs> จะซื้อไปฝากฝรั่ง
เดี๋ยว ไปฝากฝรั่งแม่กลับแม่อยู่ไหนเนี่ย
ฝรั่งเศส
โอ้แม่มาเที่ยวใช่ไหม โอ้
มาตั้งเดือนกุมภานู่น
หนาวไหมที่นู่นนะ
หนาว
นี่นะ
หน้านี้หน้าร้อนชิมเพยเห็นไหมสวยมังคุด มังคุดสวย
เจ้าบ่กินอ่ะ ชิมมึง
พ่อเอาอะไรดี3
ชิมโลด
โล 100 งอโรงเรียน
อะไรครับ หวาน
หวานอยู่หวาน โลละ60มังคุดนี่ตรงนี้นะมันจาคีรี ร้านอันนาแพทย์เรื่องนี่ล่ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเบิ่งอลางช้างเบิ่ง <laughs> สวย
ชิมไหมแม่
ลูกเนี้ยสวยอะ
สุกแล้วลูกนี้ก็ได้
สวย เห็นไหมสวย
อยาก
น้ำลายบ่พี่น้องคนต่างประเทศน้ำลายออกบ่
อยู่ฝรั่งเศส
<laughs> ฮะ เลือกเอาโลน เลือกได้บ่จ้ะ
เลือกได้เลย
เอาโลนเอาหน่วยดำ
เลือก
มีฝรั่งคนหนึ่งแกชอบจะซื้อไปฝากแก
เลือกเอาเลยเอานิ่มๆไปเลย
อุ้ยดูสิดูสิ สวย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะเราต้องกิน <laughs> ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งฤดูทุเรียน
เฮ้ยถาดมันนั่นน่ะ ต้องใส่สองถาดนะแม่มันไม่มี
จ้า กินประจำร้านเนี้ยอร่อยดี เห็นง้อไหมง้อก็สวย ง้อสวยเด้อจ้า
เห็นไหมเลย เอาไป 100 เลยไหม
ฝนตกก็อยู่อย่างนี้เหรอ ฝนตกก็อยู่อย่างเงี้ย
คะ ตกไปอยู่อย่างนี้คอยลูกค้า
<laughs> เหรอ
100
จ้า
เอา100เนาะลูกเนาะ
จ้า
ใส่ไปอีกหน่วยนึง แถม อืมแม่สวยมาก
จะได้
คนไทยเลย
ฮะ
เขาจะได้
ไทย
บ้าน
จ้ะ เห็นไหมสวยๆ ฟูใหญ่ๆ <laughs>
เอาค่ะ
เนี่ยลูกเนี่ยโอ้โห วันนี้ยายอยู่ร้านทุเรียนเด้อ ไม่ใช่ดู นี่เห็นไหมยายซื้อ
เปลือกบาง
เปลือกบาง
แต่มันกินได้นะแม่มันกินได้มันนิ่มอยู่แต่ว่ามันนั่น
ไม่เป็นไร
แกะ
พ้อกันคลิปหน้าเลยจ้าบ๊ายบาย